สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ ต่อจากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน หรือชาวราศีเมถุน มาดูภาพรวมโดยทั่วๆไป ในเดือนมีนาคมนี้จะมีสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับท่านหลายๆอย่าง เช่นท่านที่เจ็บป่วยอยู่สุขภาพของท่านก็จะดีขึ้น ท่านที่มีปัญหาเรื่องการเงินการงานก็จะรับการแก้ไขคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น เดือนมีนาคมนี้บางท่านอาจจะริเริ่มงานใหม่ๆ หรือปรับเปลี่ยนอาชีพไปเลยก็ได้ ในด้านการงานท่านที่ทำงานเป็นลูกจ้างมานาน บางท่านอาจจะลาออกมาทำงานส่วนตัว หรือเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการเลยก็ได้บางท่านอาจจะเข้าหุ้นลงทุนลงขันร่วมกับคนอื่น เพื่อเปิดบริษัทหรือเปิดกิจการก็เป็นได้ ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีกว่าเก่า ในด้านการเงิน การเงินสำหรับเดือนมีนานี้ ท่านมีรายได้ประจำ ก็จะดำรงชีวิตไปได้เรื่อยๆ ส่วนท่านที่เป็นเจ้าของกิจการ สภาพคล่องทางการเงินถือว่าดีขึ้นในระดับหนึ่ง ไม่ถึงกับต้องลำบากใจมากนักเอาตัวรอดไปได้สบาย ในด้านความรัก คนที่มีคู่หรือคนที่คบหากันเป็นแฟนอยู่ คนรักความรักในเดือนมีนาคมนี้ก็ถือว่าเป็นปกติดีเป็นส่วนมาก จะมีบ้างบางท่านอาจจะมีความเหินห่างคิดต่างเห็นต่างกัน แต่ก็ไม่มีอะไรน่าหนักใจ ในด้านสุขภาพในเรื่องของการอักเสบของกล้ามเนื้อปมปลายประสาท และมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากของร้อนของแหลมของมีคม คำพยากรณ์เสริม ชาวลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนที่เกิดวันอาทิตย์ การเงินของท่านจะส่งผลดีในด้านของรายได้ผลประโยชน์ จะทำให้มีชื่อเสียงและเครดิตที่ดี ชาวลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนที่เกิดวันจันทร์ การเงินมีสภาพคล่องหมุนเวียนดี ชาวลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนที่เกิดวันอังคารอาจจะมีปัญหาคืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากการใช้เครื่องมือจากการทำงาน ชาวลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนที่เกิดวันพุธจะมีข่าวดีและข่าวที่น่าตกใจจากมิตรสหายหรือญาติพี่น้องจากแดนไกล ชาวลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนที่เกิดวันพฤหัสบดี ท่านจะมีโชคลาภแบบฟุกๆทั้งจากด้านการงานการเงิน ชาวลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนที่เกิดวันศุกร์ความรักก็เป็นไปโดยปกติสุขเป็นส่วนมากจะมีปัญหาปากเสียงหรือความคิดที่เห็นต่างกันบ้างก็เพียงเล็กน้อย ชาวลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนที่เกิดวันเสาร์จะมีเกณฑ์เดินทางไกลหรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลได้ ท้ายคำพยากรณ์นี้ก็ขอฝากให้ท่านทั้งหลายช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องโบราณจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ